สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอาหาร ผัดผักน้องจ้า <coughs> เอาตามที่เขามีจ้ะ ก็จะมีบรอกโคลีที่เป็นแช่แข็งเนาะจ้ะแล้วก็จะมีพริกหวาน พอพริกอะแล้วก็ไก่ที่เหลือจ้ะไก่ก็มาฉีกไว้เนาะจ้ะเนาะ เราจะผัดผักค่ะ เราก็จะใส่บรอกโคลีลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมากพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ใส่ลงไปใส่แถวฉีกไปเนาะจ้ะ ญี่ปุ่นจักหน่อย รสดีจักหน่อย ลงท้ายด้วย พอพริกอะ ใส่ก็ใส่ พริกเขียวสดแล้วจ้ะเพราะพริกเขียวแดงมอมี่แล้วจ้ะเอาที่เขามีนะจ้ะพี่น้องค่ะ ปิดเตาได้เลยจ้ะเพราะว่าแม่ตายจะเอาทำแบบแห้งเนาะจ้ะ แต่แซ่บป่ะจ้ะพี่น้องคะน่ากินไหม เนี่ยจะแบบผัดธรรมดาแบบไปหาอาหารเหลือเฮาก็มาผสมกันจ้ะพี่น้องคะแม่ต่ายจะบ่ผสมน้ำลงไปเพราะว่าอยู่ในผักบรอกโคลีก็จะมีน้ำอยู่แล้วเนาะจ้ะเพราะแม่ต่ายออกมาจากแช่แข็ง เนาะจ้ะเพราะว่ามันก็ยังมีน้ำอยู่ในบรอกโคลีเนาะจ้ะอร่อยแซ่บนัวแน่นอน สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสวัสดีเด้อค่ะ
ค่ะ
Vad ska vi äta idag då?
Idag korv och bröd.
Idag äta korv med bröd.
Idag ska vi äta korv med bröd จ้า
Och korvbröd, korvbröd.
Jag älskar korv med bröd.
Jag älskar korv och bröd.
ส่วนแม่ตายมีผัดผักเนาะจ้ะใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะจ้ะแล้วก็จะมีไก่ที่เหลือเนาะจ้ะเอามาผสมกันนี่
Men vad är det där?
Det är
Paprika.
paprika. Men mamma hade inte så mycket kvar.
Nej.
Ja, mamma har lite.
Jag kan köpa många.
Ja, vi kan köpa nästa gång.
Mm.
แม่ตายบอกว่าแม่ตายเหลือพาปริกานิดเดียวลิน่าถามว่านี่อีหยังแม่ตายว่าเดี๋ยวรอบหน้าเขาไปซื้อพาปริกามาอีกเนาะแม่
Och varför du varmar jättehårt där, risen?
อ๋อ
Det
ลีน่าถาม
lilla lisen.
ลีน่าถามว่าแม่เจ้าคือนั่นต้มข้าวให้มันไหม้จังซี่ว่าซั่น <laughs> ลีน่าบ่รู้เนาะจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ Nej, den är sån färg, vet du.
Mm.
Ja.
Lila.
Ja.
Pappa, sån där blommorna.
It's English. It's purple. In Sweden. It's lila.
เขาคือเป็นสีม่วงว่าซั่น <laughs> เล็กน้อยเนาะ
Jag vill ha köpet.
Ja, du ska få ketchup. อันนี้ของแม่เม็ด
Jag har
Kan du hämta? Varsågod. Och så tar du den också.
Nej, jag gillar inte den. Jag gillar stora.
Ja, ta den först.
Mm.
Det finns lite kvar.
Mm. Jag lite plopp min här, min öga.
Oj, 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 oj. Nej, ska se. Den kan man använda några gånger till. Sen kan man använda den nya. แต่บอกว่าเดี๋ยวเขาเทอันขวดเล็กให้มันหมด แล้วเขาจังใส่ขวดใหญ่เนาะจ้ะ
Det är för lite jättemycket där.
อ๋อ
Nu ska vi äta.
อ่ะกินลูกกิน หารองท้องก่อน
Oj, oj. Den trasig.
ถ้า Kan klämma hårt. Klämma ihop den, så. Och så håller man den och så äter man. แม่ตายบอกว่าบีบเข้าหากันถ้าเด็กน้อยบ่อิ่มแม่ตายมีลาซ่งลาซ่านมีอาหารอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วจ้ะสำหรับเด็กน้อย อันนี้ให้เขากินรองท้องเนาะจ้ะส่วนแม่ก็กินอาหารเหลือมาจ้ะพี่น้องกินนำกัน <coughs> ลีน่ากิ้งห่อน วันก่อนฝนก็ตกพี่น้อง <coughs> ไปอนุบาล <coughs> เด็กน้อยก็ได้เล่นอันเขาเรียกเล่นตากฝนข้างนอกนะพี่น้องคะ เพราะว่าเขาให้ทำกิจกรรมข้างนอก ในรอบรั้วอนุบาลนั่นแหละ หน้าฝนหน้าฝนหน้า หนาวหิมะก็ต้องได้อยู่ข้างนอก แต่เขาก็บ่ได้ให้เล่นทั้งวันดอกแต่แบบว่าเขาให้เด็กน้อยไปสัมผัสยามฝนตกให้ไปสัมผัสยาม <coughs> หิมะอิหยังจั่งซี้นะให้เล่นข้างนอกพอเล่นบ่ มันจะเป็นเวลาของเขาดอกหลังจากนั้นก็เข้าไปข้างในอิหยังจั่งซี้เข้าไปข้างในกินข้าวเที่ยง <coughs> อ่านหนังสือ หรือผู้ใด <coughs> อยากจะวาดรูปก็วาดกันไปอิหยังจั่งซี้แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกินแซนด์วิชหลังจากกินแซนด์วิชแล้วก็ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าออกไปข้างนอกอีกบัดนี้ก็จะเป็นจั่งซั้น เพราะว่าหลักสูตรเรียน อนุบาลเขาจะบ่ให้อยู่แต่ข้างในอนุบาลเขาจะให้ออกมาเล่นอยู่หม้องคือจั่งแบบว่า สนามเด็กเล่นนำจั่งซี้นะเป็นแบบในครัวเดินอยู่ในบริเวณของโรงเรียนนั่นแหละจะแบบว่า ข้างนอกข้างในจั่งซี้นะแต่อยู่ในบริเวณนั้นของโรงเรียน
Mera kommer bröda.
อืม มันจะเอาอีก
Ja, om tar du lite vatten kommer inte den värma din mun.
อ๋อ แม่ถ้าเจ้ากินน้ำนำแม่จั่งบ่ฮ้อนปากว่าซั่นจ้าลูก <coughs> นั่นล่ะจ้ะ เด็กน้อยก็จะ
Jag kan ta handkatten istället.
เป็นไข้เป็นหวัดบ่อย อายุเมืองหนาวก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องคะ
Ingen ketchup. Ännu en ketchup.
อืมอร่อยครับ
Mm. Mm.
Men om du värmer kommer din mun kommer du dricka vatten.
อืม
Mamma, titta.
อืม
Det här.
อืม
Jag älskar dig, mamma.
ก็ได้ละ
Och jag vill också.
อืม อาหารเหลืออยู่ใน กระทะอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวจะค่อยมันเย็นแล้วก็เขาเรียกว่าหยังก็ใส่กล่อง
Mamma,
จ๋า
kan du sitta var din vatten var här?
แม่เจ้าเอาแก้วน้ำแม่มาไว้ข้างๆหนูได้บ่ว่าซั่นแม่บ่หนีไปไสดอกลูกโอ้ยเนาะสอง
Ja.
กินข้าวแล้วก็พาลูกไปกินยาพาเด็กน้อยเขาเรียกหยังเช็ดเนื้อเช็ดตัวเอามื้อนี้ ไปโรงเรียนคือเก่าพี่น้องค่ะ มันมืดไวแล้วเด้พี่น้อง
Red. Grön.
สีเขียว เรื่องอาหาร
Blue.
อาหารมื้อนี้มีแต่ของอยู่ในบ้านเด้อพี่น้องบ่ได้ไปซื้อหยังมื้อนี้
V.
ของอยู่ในบ้านมีในตู้ฟรีซตู้เย็นมื้อนี้กินอาหารที่เฮามีอยู่ในบ้านจ้า
Va, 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 va. Gul.
เราเป็นคำแม่ไหม
Ja.
Ja.
Nej, jag vill ha mer.
Jag vill ha mer.
Jag vill ta lite köttbär.
Merci.
Mm. Köttbär, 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 köttbär. Nu finns en kvar.
Jättebra.
Köttbär.
โอ้
Mm.
ลืมแก้วอะเนาะ
Köttbär.
เอา ketchup แม่ก็หูก็บ่ค่อยได้ยินได้บัดนี้ลูกเอ้ย
Mina cake.
<laughs> เผ็ดยำบักพริกเขียวไปเมื่อ กี้พี่น้อง
No, yeah.
อืม รอเอา
No.
Varför är det vatten?
มาม่าอิ่มแล้ว
Har du lite pytte vatten där?
Nej, inte så mycket vatten. Men mamma tog bara lite. วันนี้mammaเทใส่แก้วเนี่ย
Vad är stor?
ปล่อยแมลงไปอะลูก ต้นมะเขือยาวแต่ยังบ่ทันได้ออกเป็นหน่วยอยู่พี่น้องเพราะว่าแม่ตายปลูกในบ้านเนาะจ้ะเนาะ
Jag tog inte. Tog inte mamma. Mm.
แต่ก็เปิดลมให้เขามาอยู่จากทางห้องน้ำอีหยังจังซี้เนาะจ้ะ แต่มันยาวอีหลีมันยาวมันสูงใหญ่อีหลีพี่น้อง ฝุ่นมันอ๋อพี่น้องมองบ่เห็นเนาะหนูเคยถ่ายไว้ให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะ ฝุ่นฮอดเพดานแล้ว เอาอีหล่ากินลูกโอ้ยหนูอิ่มพี่น้อง
Är du im?
มามาอิ่ม <laughs> Är duอิ่มว่าซั่นแม่เจ้าอิ่มบ่ว่าซั่นเดี๋ยวแม่อิ่มลูก <coughs> แม่จะไปเฮ็ดการบ้านลูก
Korv, korv. Inga annat, bara korv.
Finns bara en.
Vi kan dela med mig, vi kan dela.
Kan inte delar.
ไปเบิ่งมาติดต่อ เอาผู้ใดสิเอาขนมปังอีกปะเนาะ
Jag kan dela den också.
Ja, men ni har ju den här också. เอามาเพิ่นสิแบ่งกัน
Jag kan hjälpa till med min.
นางสิแบ่งให้อ้ายครึ่งหนึ่ง
Men kan vi handla bensin och köpa?
สิเฮ็ดให้อ้าย กิมมี่ว่าซั่นทั้งสวีเดนทั้งอังกฤษ Lite den andra kvar.
Mamma.
เป็นvad säger man? Det var Evelina som gjorde det.
Nu är min tur.
มือหน่อยๆเพิ่นน่ะ
Ah!
สิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เอา เฮ็ดให้ผู้อื่นได้เจ้าของสิได้กินบ่ล่ะลีน่าลีน่าบ่เอา มีแต่อายมัก เอากินบัดนี้ แม่สิไปแล้ว <coughs> โอ้ยเนาะอันนี้ก็ติดเต็มมือพี่น้อง <laughs> สลดสลน กันเองกันเอง ภาษา น่ากินกิน กินเก่งนี่ เอากินดีๆลูก เอาเสร็จพร้อมเฮ็ดเปื้อนเดี๋ยวเสร็จพร้อมอ๋อ vi ska gå nu ไปแล้วพี่น้องคะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย